Om Shanti.
โอมชานติ วันนี้วันที่หก
Today is sixth August twenty twenty-two
เดือนสิงหาคมปีสองพันยี่สิบสอง
and we shall listen to the essence of today's
เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้
In the essence, Baba says,
ในสาระบาบาได้พูด ว่าลูกๆที่แสนหวาน
sweet children, this conference of the Father,
การ บรรจบพบกันของพ่อ
the ocean of knowledge,
ผู้เป็นมหาสมุทรแห่งความรู้
and the Brahmaputra river
และแม่น้ำ พรหมบุตรนั้นเป็นเหมือนกับเพชร
is like a diamond. You children come here to change from shells into diamonds.
ลูกๆได้มาที่ นี่ที่จะเปลี่ยน จากเปลือกหอยให้เป็นเพชร
Question:
คำถาม
When and how is the Golden Aged Kingdom established?
เมื่อ ไหร่ อาณาจักรยุคทองจะถูกก่อตั้งขึ้นมาและก็ก่อตั้งขึ้นมาได้
Answer: When the whole of the impure world has been cleansed,
อย่างไรคำ ตอบ เมื่อโลก ที่ไม่ บริสุทธิ์ทั้งหมดได้ถูกทำให้สะอาด
that is, when the old world has been destroyed,
เมื่อ
the Golden Aged Kingdom will be established.
โลก เก่าได้ถูกทำลายแล้ว อาณาจักร ยุคทองจะ
You have to become ready before then.
ถูกก่อตั้งขึ้น มา ลูกจะ ต้อง
You have to become pure.
มาเป็นผู้ที่พร้อมก่อน
The era of the new kingdom
นั้น ลูกจะต้องกลับมาบริสุทธิ์
will begin
ยุค ของอาณาจักรใหม่
when not a single impure person remains.
จะเริ่มต้นขึ้นได้เมื่อไม่มีแม้แต่คนที่ไม่บริสุทธิ์
That era will not begin here,
หลงเหลืออยู่
although
ยุคนั้น จะไม่เริ่มต้นที่
Radhe and Krishna
นี่แม้ลา
will have taken birth.
เด้และกฤษณะก็ จะ
It wouldn't be called the golden age at all.
มา เกิด จะไม่เรียกว่าเป็นยุคทอง
It is when they sit on the throne of the kingdom
ในเวลานั้น เมื่อพวกเขานั่งอยู่บนบัลลังก์ของอาณาจักรในรูปของลักษมีและนารายณ์เท่านั้น
in the form of Lakshmi and Narayan that that era will begin.
ที่ยุคก็จะเริ่มต้นขึ้น จนกระทั่งต่อมาดวงญาณก็จะ
Until then, souls will continue to come and go.
ลงมาแล้วก็ไป อย่าง ต่อเนื่อง
All of these things
สิ่งเหล่า นี้ทั้งหมดก็จะต้องถูก
have to be churned. So Baba has
ตรึกตรอง บาบา
revealed very deep secret
นั้นได้เปิดเผย
of when
ความ ลับอันลึกซ้ำว่าโลกใหม่นั้นจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อ
the new world will start. The essence for Dharna from today's Murli,
ไหร่ สาระสำหรับ คุณธรรมในวันนี้จุดแรก
first point, continue to make effort for as long as you live.
จงเพียรพยายาม อย่างต่อเนื่องตราบนานเท่าที่ลูก มีชีวิต
Put the Father's teachings into practice.
จงใส่การสอนของพ่อเข้าไปในการ
Become a master ocean of knowledge,
ปฏิบัติ จงมาเป็นมหาสมุทร
the same as the Father.
แห่งความรู้เหมือนกับ พ่อจุดที่สองจงมาเป็นผู้นำทางทางจิตวิญญาณ
Second point, become a spiritual guide and enable everyone to go on the true pilgrimage.
แล้วทำให้ทุกๆคนไปสู่ การแสวงบุญที่แท้จริง จงเป็นเหมือนกับเพชรแล้วก็ยังทำคนอื่นให้เป็นเช่นเดียวกัน
Become like a diamond and also make others the same. Bap Dada's blessing for us children today is,
พร ของบัพตดา สำหรับเราลูกๆในวันนี้
may you make your words and actions elevated
ขอให้ลูกนั้นทำคำพูดและการกระทำของลูก ให้สูงส่ง
with your elevated and pure attitude
ด้วย ทัศนคติ ที่สูงส่งและบริสุทธิ์แล้วจงมาเป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงโลกซ้ำ
and become a world transformer. Repeat, may you make your words and actions elevated
ขอให้ลูกทำคำพูดและการกระทำของลูกนั้นให้สูงส่ง
with your elevated and pure attitude
ด้วย ทัศนคติ ที่สูงส่งและบริสุทธิ์แล้วจงมาเป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงโลก
and become a world transformer. The children who finish their weak attitudes and make a vow
ลูกๆผู้ที่จบสิ้น ทัศนคติที่อ่อนแอของ เขาและ
to have pure and elevated attitude,
ทำการสาบานที่จะมี ทัศนคติ ที่บริสุทธิ์และสูงส่ง
see this world as elevated.
ที่จะดู
Your attitude has a connection with your vision and your actions.
โลกนี้ ให้สูงส่ง ทัศนคติของลูก นั้นเกี่ยวข้องอยู่กับ
Anything good or bad is first of all imbibed by your attitude,
สายตา และการ กระทำของลูกสิ่งใดๆที่ดีและเลว
and it is then put into words and actions.
ร้ายนั้น ก่อนอื่นทั้งหมดจะต้องถูกซึมซับไปโดยทัศนคติของลูกแล้วต่อมาก็ถูกนำไป
To have an elevated attitude means that your words and actions will naturally be elevated.
สู่คำพูดและ การกระทำ การมีทัศนค
The vibrations and atmosphere are created by your attitude.
ติที่สูงส่งนั้นก็หมายความว่า คำพูดและการกระทำของลูกนั้น
Those Who make a vow
จะอยู่อย่างสูงส่งอย่างเป็นธรรมชาติกระแสและบรรยากาศก็จะ
have an elevated attitude and automatically become world transformers.
ถูกสร้างขึ้นมาจากทัศนคติของลูกผู้ที่ทำการสาบานก็จะมี
Today's slogan,
ทัศนคติที่สูงส่งโดยอัตโนมัติจะมาเป็นผู้เปลี่ยนแปลงโลกคติพจน์
practice being bodiless and beyond the awareness of bodies, and you will be able to know the feelings of
ฝึกฝน ที่จะอยู่อย่างปราศจากร่าง และอยู่เหนือสำนึกรู้ของร่างแล้วลูกนั้นก็จะสามารถรู้จัก
every, anyone's
ความรู้สึกของ
I repeat, practice being bodiless and beyond
ในจิตใจ ของคนอื่นๆได้จงฝึกอยู่ใน
the awareness of bodies,
สภาพที่ ปราศจากร่างอยู่เหนือ
and you will be able to know the feelings
สำนึกรู้ของร่างแล้วลูกก็จะสามารถ รู้จักความรู้สึกในจิตใจของทุกๆคนได้อัจฉะโอมชานติ
anyone's mind. Acha, Om.